สบายดีท่านผู้ชมเด้อย,ยินดีเข้าสู่สองสบายเลอสนแนเนลเมื่อนี้สิมาบ่งสร้างอยู่ที่โคกแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่อันนีส้สร้งสรงสองแม่รูปนะจะเป็นสร้างที่เป็นเลี้ยงในตางสาง ตัวแม่นี่ยกอายุประมาณ42ปีเนาะแเทีถวท่านจะาข้องสามคนแล้วก็มีลูกตัวน้อยตัวน้อยเนี่ยก็ประมาณ10-11 11ปีประมาณนี้แหละกำลังดื้อกำลังสนท่านผูน้ชมช้าง3ตัววันนี้มาดูช้างที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ตัวแรกนี่อายุได้สิบขวบนะแม่กับลูกจริงๆแม่แม่ช้างตัวนี้มีลูกสี่ตัวมีแฝดอีก2องตัวแต่ว่าแยกกันอันนี้มีแค่ตัวเล็กอยู่ด้วยตัวเล็ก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 เดิอนะตัวเล็กเนี่ยกำลังซนเลย นี้ช้างของน้องคนนี้นะเดี่เรามาดูนั่งรถจากเชียงใหม่มา,มาก,ก็ประมาณ mm hmm. เกือบหนึ่งชั่วโมงไกลมาก mm hmm. อยู่อำเภอไม่แต่ง <c oughs> <c oughs> สะดุงงหมเลย mm hmm. ยังนอนนะ เขาให้เขาต้อนอาหารให้ใช่ไหมต้ให้เล็กไม่ได้กินเือนแม่ยังกินหมดเลย Ba dâu video ấy, A tiên lâu đã có YouTube này

ขันแล้วพอได้แหละวาดูไปสิฮะไม่เป็นไรพอแล้วอ้วนอ้าวไม่ข้าไปนะสมฝางสางเนาะฝางสร้างอยู่เชียงใหม่ จนมีครบวงจรครบทุกวงจรกระเจ้าพายเหื่อได้ดมสมบูรณ์นี่นี่ดมสมบูรณ์สดอันนี้เป็นน้ำห้อยทางสท่งคุณจะเป็นลางสร้างกระเจ้าเรียงสร้างกับคุณแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมีฝรั่งมาเบิ่งไล่เนาะอันนี้เป็นฝรั่งกระเจ้าสิพายเหือดหนว่วคขายับ นำแบบพาเทือลงไปคุณตามน้ำห้วยแบบประสบภัยเนาะภัย,ยกมาลินแบบประสบภัยคือแบบนี้นี่ <c oughs> ประสบภัยพาเทือมาลินมาชมได้เดอ้ออยยังไงดอ้อฝาก์กเอฟซีได้ดอร์สองสเปเลอร์สนแนลกับลายกับเซคลิปให้เลย คลิปหน้าเนาะเจอกันในคลิปหน้า